เจ็ด คำแนะนำที่ชีวิตคู่ควรมี หนึ่ง เสียสละ ชีวิตคู่คือการรวมกันของคนสองคนที่มีความแตกต่าง ทั้งครอบครัว สังคม การเลี้ยงดูทั้งหมด ต้องพึ่งการช่วยเหลือ การเสียสละคือ สละบางอย่างที่เราชอบ เราอยากสละบ้าง เพื่อการเดินต่อไป สอง อดทน เมื่อคนสองคนที่แตกต่างอยู่ด้วยกันและแทบจะตลอดเวลา จนประหนึ่งเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ของกัน จำเป็นมากๆที่จะต้องอดทนในเรื่องที่ไม่ชอบ เพราะไม่มีอะไร จะเป็นดั่งใจทุกเรื่อง สาม อภัย ความสัมพันธ์ที่ยาวนานของทุกคู่ มีการให้อภัยเป็นสิบเป็นร้อยครั้ง อภัยให้ความบกพร่อง ผิดพลาดของกันและกัน และอย่าให้ความผิดหนึ่งครั้ง บดบังทุกความดี สี่ พูดคุย จำเป็นจริงๆ เราไม่อาจจะอดทนอภัย แต่ไม่พูดกัน เพราะนั่นย่อมไม่ยังประโยชน์ระยะยาว การแก้ปัญหา ต้องพูดคุยแลกเปลี่ยน ชีวิตคู่ที่ถกเถียงกันบ้าง ดีกว่าการกักเก็บที่เราระเบิดทีเดียว ห้า เข้าใจ พยายามเข้าใจอีกฝ่ายให้มาก ให้โอกาสและพื้นที่ในการแก้ไข หากมีพฤติกรรมใดที่ไม่ชอบ ลองหาคำอธิบายในมุมของเขา และแสดงออกให้อีกฝ่ายรู้ว่าเราพร้อมเคียงข้าง เราเข้าใจ แม้ในวันที่เขาไม่น่ารัก หก ลดการคาดหวัง อย่าให้แนวคิด เพอร์เฟกต์นิยม ทำเราลืมไปว่าเขาคือคน และเราคือคน ทั้งเขาและเรา มีข้อบกพร่อง ผิดพลาดพลาดได้ มีมุมไม่น่ารักได้ การลดความคาดหวัง จะลดความผิดหวัง เจ็ด ยำเกรง การกลัวอัลเลาะห์คือสิ่งสำคัญในทุกความสัมพันธ์ มีถ้อยคำของสลัฟที่ว่าให้แต่งงานกับคนตักวา เมื่อวันที่เขาไม่พอใจ เขาจะยังให้เกียรติอีกฝ่ายเสมอ เพราะความตักวาจะทำให้เราไม่ละเมิดใคร เรากลัวอัลเลาะห์ เนื้อหาบทความคุณครูติดดิน อันทำดุลิลละ หวังว่าเราทุกคนจะนำสิ่งเหล่านี้มาปรับใช้ในชีวิต เพื่อให้ชีวิตคู่ราบรื่น และมีความสุข อินชาอัลเลาะห์